สวัสดีครับอยู่กับพี่นายไปไหนกัน เอาจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรนะฮะในชีวิต แต่แค่รู้สึกว่าแบบว่าอยากตรวจโควิด เพราะว่า เป็นโรควิตกกังวล เป็นโรคแพนิค เป็นโรครู้สึกว่า เฮ้ย กูติดยังวะ มีอาการหรือเปล่า เพราะว่าวันหนึ่งก็บอกเลยว่าตรวจ antigen test อะ ATK เนี่ย ตรวจวันละสองรอบก็คือเช้าเย็น เพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อมันจะ activate ตอนไหน เราก็เป็นโรค หลอนไงแต่นี้ก็แบบ อยากลองตรวจ RT-PCR อีกครั้ง ซึ่งวันนี้ก็เลยมาตรวจที่ Bangkok Genome นะครับ ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมนะ ไม่ใช่เวลาเดิมเวลาใหม่ ซึ่ง ราคาลดลง ซึ่งประทับใจมาก นี่ก็เลยแบบขอลองตรวจแบบผลเร็ว 6 ชั่วโมง ภายใน 6 ชั่วโมงมา แล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ เราต้องมาลุ้นมงกัน ซึ่งเราไม่อยากได้มง ไม่พร้อม เลยทั้งสิ้น ซึ่งเดี๋ยวจะรอดูผลกัน เดี๋ยวขอเข้าไปตรวจก่อนนะครับผม ไปกันเลย เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะมารอลุ้นผลการภายใน 6 ชั่วโมง เย้ ไปกันเลย ไปไหนอะกลับบ้าน ไปนอนรอผลปวดฉี่มากตอนนี้ปวดฉี่เวอร์ อุ้ยแสงสวยจัง จะปับปอง อะ แม่ก็คือตรวจโควิดแล้วก็เจอ2 ขีดจ้างงมาก กลับมาหลังจากรู้ผลแล้วว่า ซึ่งเมื่อเช้าตี 5คือไม่ขึ้นเว้ยเนี่ยมันเพิ่งมาขึ้นตอนนี้งงปะ ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ต้องรอว่าจะได้ไป hospital หรือเปล่า ทำไมต้องเป็นฉันด้วย นี่คิดว่าตัวเองระวังที่สุดแล้วนะ ช็อกอะ